เครื่องบดเมล็ดกาแฟมือหมุนกล่องไม้สไตล์วินเทจสามารถบดชงได้หลายรูปแบบเลยนะครับเนื่องจากเฟืองบดสามารถปรับระดับความละเอียดของการบดได้จะบดละเอียดมากละเอียดน้อยบดหยาบได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับเราจะใส่เมล็ดกาแฟลงไปด้านบนตรงนี้นะครับและผงกาแฟที่บดก็จะหล่นลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็นลิ้นชักแบบนี้วิธีปรับความละเอียดของการบดนะครับหมุนน็อตตัวนี้ออกเอามือหมุนออกนะครับก็เอาตัวนี้ออกก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับในการปรับความละเอียดถ้าหมุนเข้าแน่นความละเอียดก็จะมากถ้าหมุนออกหลวมๆความละเอียดก็จะน้อยลงนะครับก็สามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับเมื่อปรับได้ที่แล้วก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ เทเมล็ดกาแฟลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็หมุนบดได้แบบนี้เลยครับ เครื่องบดบดได้เร็วนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะต้องใช้แรงช่วยหน่อยนะครับ เมื่อบดเสร็จแล้วก็ดึงลิ้นชักออกมาได้เลยนะครับ ผงกาแฟที่บดก็จะหล่นลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ เครื่องบดเมล็ดกาแฟมือหมุนชุดนี้ค่อนข้างจะบดกาแฟได้ละเอียดและสม่ำเสมอนะครับบดเสร็จแล้วก็เอาไปชงกับเครื่องชงกาแฟได้เลยนะครับ ก็มาใส่เครื่องชงแบบนี้นะครับ ก็จะได้ช็อตกาแฟออกมาแบบนี้เลยนะครับ เอาไปชงต่อได้เลยนะครับจะกินเป็นกาแฟร้อนหรือว่ากาแฟเย็นก็ได้นะครับใส่ผงกาแฟคั่วบดเข้าไปแล้วก็ต้มแบบนี้นะครับก็จะได้กาแฟเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถนำไปชงต่อได้เลยจะชงกาแฟร้อนหรือว่ากาแฟเย็นได้หมดเลยนะครับวัสดุของเครื่องบดเมล็ดกาแฟชุดนี้นะครับด้านบนจะเป็นเหล็กนะครับส่วนนี้ส่วนด้านล่างจะเป็นกล่องไม้นะครับวัสดุก็จะเป็นไม้แบบนี้เลยส่วนตัวเฟืองบดจะเป็นเซรามิกนะครับวิธีทำความสะอาดก็ให้ใช้แปรงปัดๆเอานะครับแบบนี้ ข้างในก็ใช้แปรงปัดแบบนี้นะครับปัดทำความสะอาดง่ายนะครับ จะมีไว้ใช้งานหรือว่ามีไว้โชว์ในร้านนะครับก็สวยงามนะครับแนะนำเลยครับเครื่องบดเมล็ดกาแฟมือหมุนชุดนี้